ถ้ารอบนี้กูเล่นปืนกลกูรัวเป็นปืนพกแน่
เอ้ยโปรตัวเดิมมาวะ
อะไร
เมื่อกี้ยิงทะลุสองตัว
ไม่เชื่อ
เออ
เลย
กูยิงไม่ทัน
ใครหล่อยวะ
กูเองแล้วจ้ะ
เออที่ก็ทำผ้า
เออไอ้มิกเป็นหล่อยกู
กูเปิดนะ ไปแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบใจจ้า
ไอ้ตายเฮ้ยไอ้
ลำไนอะครับ
เหี้ย
คิดไว้ให้รู้นะเว้ย
หวยหาไอ้สัตว์ ไอ้สไนหัวขี้ไอ้ขี้หัวสไนไอ้ห่า
เรียบปักเลยโอ้ระเบิด
มาละ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเล่นกับกูอะไรอย่างนี้เนี่ย
โอ้ เฮ้ยที่หลังที่หลังไม่ต้องเปิดให้คนอื่นเข้ามาเล่นเล่นกันแค่นี้พอ
ก็ล็อกดิออกไปอ่ะ
ล็อกอย่างนี้เหรอสองนิ้ว
ใคร ชาวลอก
ไม่ใช่คนละเรื่องแล้วเว้ย
ใครเป็นหัวหน้าห้องวะเดี๋ยวขอเป็น
เฮ้ยระวัง
กูนั่นคือชาวล็อก
เดี๋ยวขอเกมต่อไปขอเป็น
ขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยแย่งว่ะแย่งว่ะ
มิกขึ้นไปข้างบนมิก เดี๋ยวเช็คให้ดูด้วย
จบเกมนี้
มันขึ้นไปอีกแล้ว
จบเกมนี้กูขอเป็นหัวหน้าห้องนะ ไอ้เหี้ยมิกไอ้หัวควาย
มันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะ
ไอ้กระบวยหัวมิก นี่
นี่ตอนในเรา
ใครมีตองควงเอาไปเล่นบ้าง
นี่ อื้อหือ
ไม่มีอ่ะหมดละ
มันวิ่งมาคนมันวิ่งมาตัวหนึ่งมันวิ่งมาตัวหนึ่ง
เอาแม่งโดนแย่งเลย เดี๋ยว
เล่นดีๆเล่นดี
เล่นเล่นตั้งนานไม่ไม่ถนัดเลย
ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเน่ เน่เปิดมาแลกกัน
อย่าเพิ่ง
ตึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปให้เร็วแกไปเก็บมุงก่อน
อะไร
ๆไปเลยเว้ย
เอออยากลองเล่นอาร์คมานานละ
ไอ้สัตว์
อุ้ยใครวะ
เมียเหรอเมียเหรอพ่อมันสอนให้เมียเหรอ
คอยดูสไนที่เทพที่สุดในโลก
ใครมีซองควงมาเล่นบ้าง
ไม่มีอ่ะหมดละ
เจอแล้วเขาไปบัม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 
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลยเนาะไอ้ตัวข้างล่างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โตมา
ว่าอยู่ทำไมช่วง ขวาทางขวาทางขวากูยิงให้
ไปจุ่มอยู่ตรงนั้นกันน่ะ
ใช้สไนไม่ได้ทางขวา
อุ้ยระเบิด
ทางขวามันอ่าเบิดไป
โปมา โปมาโปมาอือคือโปมา ไอ้สัตว์โปมา
ไหนวะโป
ไหนว่าโผล่
ไหนวะ
ไอโอรสอะไรเนี่ยมันโป
ไม่เจอเลย
ไอ้ไอ้เติมหมอไอ้เติมหมอ
ยังเหลืออยู่เว้ย
อุ้ยมีคนหลอยไว้อยู่ฝั่งขวา ไอ้ฝั่งซ้าย
เปิดมากู
เก็บมุงให้มันดิ
ฝั่งซ้าย
ห้าสิบเลยสัส
ไอ้เหี้ยขวาหาอะไรแม่งมองเห็นแม่งอยู่ฝั่งซ้ายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ระวังปีกไว้ด้วย
ใครมีซองควง
ถุยไม่ใช่ผิด
ไอ้เหี้ยกูสับไม่ได้
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ถอย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อืมใครมีซองควงมาเล่นมา
เบสเดี๋ยวกูมีรับ
เออไม่หา เดี๋ยวกดปุ่มหา เฮ้ยหลัง
พวกมึงอ่ะเดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยแม่ง มาผิดทางไอ้สัส
เดี๋ยวกู
อือ
ทำไมมันแหลก
แรก ไม่รู้อ่ะ
เออแหลกชิบหายเลย
แม่งฝั่งวันแคนโคตรเยอะเลยวะ
โอ้โหเฮีย ทำไมฝั่งมันลุมวะ
เล่นกันหลายคนกูไม่ได้
ไอ้เฮียมึงโดนฝั่งมันลุม
แต่มันนึงนึงระเบิดเก็บมึงฮะ ได้ตัวนึงเลย
เนี่ย ตัวแคว
เล่นหลายคนกูไม่ไหว
คน
กูแหลก
แตกไปหนึ่ง
นี่ โหดเหมือนกันนะเราเก็บมุงให้มันดิ
เชี่ย
ฐานมันเข้ามา
แตกไปสอง
ในฐานมั้ง
มันเก็บไม่ได้เก็บไม่เป็น
เอามันดิเอามันดิ
ไอ้อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละครับต้องลงมาไม่ต้องลงลงมาไม่ต้องกระโดดลงมา
ถ้าไม่โดนระเบิดนี่ไม่ตายนะเว้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายกูเจอได้แต่ได้แต่น่าจะตายเลยแต่
เหี้ยตายแม่งโคตรล็อกเลย
เออ
กูเห็นแล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน
แม่ง
แหลกชิบหายเลยแหลก
ไอ้สัตว์ไม่ต้องเนียนเหี้ยเบ๊ะไอ้สัตว์
ใครลอยไม่ต้องตาย
มึงไม่ต้องเนียน
ใครลอยไม่ต้องตาย
โอ้ยเชี่ยกระตุกชิบหายเลย
เนียน
โอ้โห กูก็ต้องเตะ
โอ้
ใครลอยต้องตาย
เป็นพระเจ้า
ออกมา
เป็นพระเจ้าไอ้เหี้ยใครยิงกูวะไอ้
กูนี่แหละ
เหี้ย
เหี้ย
ใครเล่นปืนฉีดน้ำวะ
เอาปืนเริ่มแรกมาไล่ยิง
ไอ้ไอ้เอากลหนักมายืมเล่นหน่อยดิ
มันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
มามามาอยู่ไหนอะ
แต่กูยืมอยู่เนี่ย
อันนี้มานี่มาเดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวไอ้มิกมันลอยเว้ย อยู่ไหนวะ
ไอ้